ว่าล้านเฮ้ยกันว่าอะไรกัน
มาล่างเลยค่ะ
ไม่ได้น้องครับ
ว่าคนจนก็กินเก็บแทนนั่น
อ่ากระเด็นมากเลย
แทน
มีน้ำบนไหลขนาดนี้น้ำที่ไหลมาพูดเลย
โลกเอาเร่งเก็บ
อ่าอะไรพูดครับเติมกัน
จมเอาเร่ง เก็บเล็กอันนี้เก็บเล็กเศษ บุตรมาเชื่อม
มีเป็นเล็ก
ทำงานเล็กน้อย
ขนาดแม่นแห้งหรอปูนตรงปูนแตกกันยัดเข้าไปโฟมกับแมน
ของคนต้องแทนทุกสิ่ง
ทุกอย่างเลย ไอ้ทุกเงื่อน
วันนี้มาเที่ยวเขื่อนห้วยทาครับ วัดยังนี่วัดถ้ำพระเพียง
เพียงหน้าแก้ว
วัดถ้ำผาเพียงนาคแก้ว
เด็ก เดี๋ยววัดรู้ก็ดูดูน้ำมันไหลค่อยมาพุ่นพุ่น
หรือวัด ลานขวด หรือวัดลานขวดสาขาสองบ่
เฮ้ยสุดนี่นี่ น้ำสุดนี่
แล้วก็ น้ำเขื่อนห้วยทาครับ
ทางเลยก็ยินกระรังยินกระรัง
นี่ตัวที่มาเนี่ยสุด
พวกเขาสิเนาะ
เรื่องสร้างจิตเพราะจะได้พดึก
ได้คลึง
นู่น
ได้
อ่า
เตได้เรื่องกระเต
สันเขื่อน ห้วยทาครับ
เพราะจะเก็บได้เวลาเพราะว่าน้ำปรังเต็มที่
มันขึ้น บุเชื่อแรงมือทาง
ว่า
ใหญ่มากครับ
จะเรื่องต้องพึ่งงานก็โอมาต้อง
เออนะต้องหาพี่เอก
กู้ลูกนี่
พี่เอกต้องต้อง
อ่า
ส่งไปหอดไปบึ้งไปหอดสิเกตพุ่นตี
เรื่องอะไรตัว มีคน
ตีได้
มีนี่คน
อ่าไปสีรัตไป
นี่อ่า
นี่ทีนี่
สีรัตกระทะร่มพุ่นตี
มีคนพวกเก็บน้ำมีคนยานี่มันหน้าฝนเลยคนพวกเก็บ
อันท้าหรอ
มันไหลไปเรื่อย รุ่นไปเดือนสิบเดือนเอ็ดเก็บเลย
หลงมาเนาะมาเรื่อยนะคุย
พุ่นนั่นน่ะเพิ่นหมอ พัดลมเพิ่น
นะ
พุ่นพัดลมวัดสภาพอากาศ
อ่า
แต่มันระบายไปทางไหน
อ่ะมันก็หมุนเนาะ ปั้นน้ำเนาะปั้นน้ำมีมอเตอร์ปั้นน้ำ
มัน มีมีปันน้ำปันมือปันไฟ
ปั้นไฟ
นี่มีไฟฟ้า มาไปทำแม่
มีลงถัง
โอ้นี่
ให้ลง
เขามาให้ลง
ทางลงก็ที่ไหน ทางลงถ้ำ
โอ้ไหนไกลสดเว้ย
ถ่ายรูปพญานาคครับคน ว่าเป็นว่าที่ใจที่แบบ
ตัวเลขเลยดอกอะไร
ว่าทำนี่
มันมันมากันนั่นไหม มากันยังนั่น
นี่ลงไปพุทธ
อ่านี่มีทางอยู่ที่พื้นเนี่ยไปลงไปที่พุ่นมาลงทางนั่งจะไปตะการลง
นี่ลงไปบนล่างมาล่าง
นั่นแหละคืออยู่อย่างมีมังจักจักกันรุ่นก็ลงได้ยังไง เบิ่งเนี่ยมันไม่ได้
เป็นเล็บทั้งเลย
ไปจะไป
อ่ามันเป็นเรียกว่าโยมว่าเด็ก
เฮ็ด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 ช่องท่องเที่ยวกับคนเมืองหลายกันเนี่ยหมอ
โยม โยม
ช่องซ่อมรถมีคนเมืองดอก ต้องช่องท่องเที่ยวสิคนเมืองหลายอีหลี
เอารถจะแสนกันว่าเลย
นี่
เป็นแสนหนึ่งอันนี้แสนหนึ่ง นั่นแสนหนึ่ง
ไปวัดเขามันผัดเป็น
อืม
ผัดล้านนึงกับต้มใต้ได้ละ
อ่านี่เพิ่นแอด
นี่มากันนี่นะไหน
งามหน่อย
นี่นี่ เขาเอิ้นหยังนี่นี่คือเรียกลูกองุ่นป่าครับ
จูเปลจู
แค่นี่เลยเพิ่น
ฮะ
หินนี่
เปลจู
กินได้ครับเนี่ย
นี่นี่เพิ่นเอา
ได้
เอาเนี่ยให้เจ้ากินเนาะ
นี่ปาดนี่
ขั้น
ขัน
ขั้น
เตอร์เอากินกินโชว์นะ
ชูนะนี่มันสุกเหรอ มันชูได้มันสุกกินขั้น
ลูกดิบก็กินได้แต่เอาไปตั้มไหน
อ่าตำสม
อ่าครับ
ขนาดตั้มก็ยังขั้นไหน
อ่า
แต่สกินต้องเจ๊ก่อนไหนลูกผี
ชูเพิ่นเอ้ย เพิ่นชูก็
โอ้จักเจ๊
เจ๊เจ๊เปลี่ยนเจ๊
ยังเจอ
มันเจ๊เปลี่ยนเจ๊เจ๊เอาที่เวลากิน
เจ๊ เออให้ยังควันมันออกก่อน
ไอ้พันมัน
ไอ้ความ
อ๋อ
ออก
ขั้นออกไปเจ๊แห้ง
ความขั้นออก
เจิดเจิดเจิด
ไหนเจ๊ค่อย เออเจอ
มันจืด
<laughs>
นี่มีแต่ตะบะข้อ
เออคนมาขอหลายเนาะ
หลายแห่ง
อัน ผมเคยเอาไปทำไวน์ครับตอนสุกอร่อยครับ ทำแบบง่ายๆนี่ลูกนี่แหละ
ว่า
เออเอาไปกับบีบบีบบีบต้มน้ำตาลใส่น้ำเชื่อมใส่หน่อยๆไวน์บ่อ่ะมันก็สมๆ
ผสมเหรอ
เป็นคนหวาน
หวานๆสามสี่มื้อก็กินได้เปิด
กินจับเบอร์มา อยู่สวน
เขาต้องเปิดแก๊สไล่แก๊สออกเรื่อยได้
สวนอากาศแต่ก่อนสวนนี่มันสิ่ง
หน่วยนี่แปลกได้ว่าฮอดซื่อๆกับน้ำลายไหลได้
มันอยู่ใน ก็
หน่วยอื่น
<laughs>
มันแซ่บเออแซ่บ
บ่เป็นหยังแต่หน่วยนี่ว่าฮอดซื่อๆน้ำลายไหลน่ะดอกเตอร์
แซ่บกว่ามะขามมันเป็นเป็นหวานเริ่ม
ต้องมือนึงเขาก็เปิดแก๊สออกทีนึงมือนึงก็เปิดแก๊สออกทีนึงบริษัทมันระเบิดเลย
เปรี้ยวหวาน
บ่เราต้องเปิดเช็ดมันออก
นี่มันเอาอย่างเอาเตา
อ่า
ปูน
อ่าเสาติเนาะบ่เสาแต่เฮ็ดได้จังได๋
เทเอาเลยดิ เทเอาเลยว่ามันอันนี้
หินอ่อนนี่สิบ่ธรรมดาเด้มันหลายแห้ง
มันซื้อมาเด็เทเอาเลย
งบหลายเด้
แต่เล็กยังดี
เออที่
เล็กบอกไอ้เฮ็ดความแข็งแกร่งเลยเฮ็ด
แค่
ล่างเห็นล่าง
เฮ็ดให้มันคงเลยนี่
เห็นล่าง
ปูนธรรมดาหมื่นนี่ปูนจริง
นี่
นี่ต้นอันนี้หลายให้นี่
นี่เทคานจะได้เทบอก
ต้น ต้นหยัง
อ่ารถจักรลาน
ต้นต้นมะข้อ
รถจักรลาน
ต้นมะข้อภาษาไทยเขาเอิ้นหยังฮะ
ไอ้
เออ ต้นมะข้อนี่ภาษาไทยเอิ้นหยัง
ก็
มะข้อ
อ๋อ
<laughs>
พอ
โอ้นี่ผลงามเว้ยเพื่อน
ให้ยังเป็นต้นเหรอ
บ่เคยมากำลังเห็นเนี่ยนี่
เที่ยวนะแล้วไอ้โจโจเลยไอ้ดินเลยไอ้
ถ้าได้ผ่านมา
เรื่อง
เขาต้องที่
อำเภอขุนหาญนะครับ
มันโจโยมาโนก็โจ
เลยจังได๋เนาะ
สถานที่ห้องท่องเที่ยว
โจอยู่เลย
นี่มานี่ก็กินได้คือกันนี่มานี่นี่เขาไปตั้มคือกันในคนแก่
เขาเอาไปเฮ็ดอีหยัง
นี่
ทีบัญพญานาคปัญหาบัญพันเป็นเฮ็ดได้
ผลไม้ป่าครับกินได้เหมือนกันครับแต่ต้องมีวิธีกินนะครับ เพราะว่ามันจะมี
ได้มาข้อ
พิษคันๆครับ นี่มานี่ก็ผลไม้ป่ากันนี่เยอะครับนี่
อยู่ นี่อยู่อยู่พญานาคไอ้ที่พระเจ้านี่
ลูกเต็มเลยครับนี่ ให้ละต้นมัน นี่ มะค้อมะค้อ เปรี้ยวๆครับ อืม
อ่าเป็นว่า เรา ตอนนี้ โอ้อะไรโอ้จ้าเลย มันไป
บนก็น่าแท่งแหละมันก็เป็นว่าบนก็น่าบนจุฬาที่บ้าบุญ
เสียอย่างนี้
น้ำไหลตลอดน้ำ
ลำย่อย
พระตะคืนทำทำน้ำย้อยบ่ น้ำซึมมาเนาะ
นี่เห็นไหม
นี่นะแต่
มันอยู่ข้างล่าง
เนี่ยเพิ่นเอาดินแตะว่าเฮ็ดอันนี้
ฮะ
ปาดปาดปาดแล้วก็เฮ็ดคือบัก ลูก ดูเลย
อ๋อ
นี่ทำนี่ทำนี่ก็มันนั่นตัวเฮ้ยว่า
มันย่อย หนักคนมันย่อย
ร่มจะบ่นะ
นี่โว้ยนี่ใจสิ
นี่พระหนองบัวก็รุ่นนี้เหรอ พระหนองบัวนะ
ไม่มีเรื่องอะไรมันจะไหล
บรรยากาศดีมากครับ นี่มานี่ก็กินได้นี่ โอ้ยลงไปบ่ได้เด้อ
เออคือหนองบัวแหล้วแป๊บเป็นจิ้มดินหนองบัว
ติดเอา เที่ยว
นี่นั่นเพราะว่าพญานาคแต่งมือ
มันยังตั้งหัวน้ำอยู่ได้น้ำจับ
อันแล้วมองนี่เขาคือบ่ทุบซั่น
ไปนะว่าดูที่เดินลง
อันนี้รุ่นแรก
ไหนนะ
นี่
นะมองนี้ก้อนมอง
ว่าที่เด้อ
นี่เฮ็ดลงลงลงมองนี่พญานาค
แรก
บอกว่าที่เดินเลยหรืออะไรวะ เป็นให้ก็เดาโน่
นะ
พอแต่คืนวัดถ้ำน้ำย้อยเนาะ
มันใหญ่เลย
น้ำหยดตลอดเลยครับ
น้ำย่อยตลอด
พิกัด ตำบลอย่างตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ
แม่พุทธรูปนวัดที่แรงนั่นโน่ ประธานที่เลย
หันไปทางทิศตะวันออกตรงเลยมันบอกมันเปิดไปบนเนาะ
บ่ฮู้จักไปทางใดบ่
แม่เฮ้ยนั่นน่ะ
ตะวันออกตรง
อันใดออกได้ตกบ่บ่ฮู้คือกัน
มันออกคือ
ฮะ ทำเป็นน้องนี่ บ่ว่าได้ไปทางหัวนอนน่ะดิบ่แม่น
แม่น
เห็นเห็น
ไป เออลงทางตัวนี้
แล้วห้องโค้งมันให้เป็นดอกเขายางมาข้างนอก
นี่แหละแต่แรกๆเพิ่นมาปฏิบัติธรรมอยู่นี่แหละ
ใครมา
แรกๆเพิ่นนั่นแหละบ่ได้อยู่ข้างเทิงใด อยู่ข้างล่างนี่ก่อน
อยู่ไปสร้างที่
เออแล้วก็ค่อยเอ่อเฮ็ดข้างเทิงต่อ
ให้ตัวไหน stop ไปตัวนี้บ่ stop
นี่
เออ
ทางนี้คือคือคือหลังมาทีหลังนะครับ
ขามแล้วคือกัน
นั่น
ต้นพยุงครับ
ได้ ทำอายุยืนแล้วก็ทำเป็นร้อยปี
มีแก่นนะครับนี่
พันปีเพื่อน
แกนล้นเลย
มีทางลงเงินมัดจากล้านเป็นล้าน นะ ไปไปไป มันแล้ว
เป็นรูปใบนี้เบิ่งนี่
งานแล้ว
ให้เห็ด
ลงเงิน
เฮ้ย
<laughs> เคยใจเห็ดเนาะ โอ้ย
เอาหิน
นาขีสกัดเลยเนาะแต่งเอาเลย
บอยก็เฮ็ดไปทุกไปหมดเลยผู้คนมันนี่
ที่แต่งเลยอะไรสกัด
อืมเอาเอาอันนี้แกะค่อยๆแกะสกัดค่อยๆแกะแกะ
แล้วก็ทำไมโบราณเขาเฮ็ดตัวเนาะเขามีเป็นหน้าที่เฮ็ดเนาะ
วัดวัด อ่า ตุกโจรนะว่า
ทำเอาเด้งว่านะก็
โอ้ยกิ้งกือครับ ธรรมชาติล้วนๆครับกิ้งกือตัวเบ้อเริ่มเลยครับตำป่นแสบได้นี่
เงา เป็น
ร่มรื่นมากเลยครับ
เนาะ
ป่า
เราเดินยังเขาย่างที่เนาะแต่ เย็นเย็นนี่มามาเย็นเย็น
นี่ต้นมะขอนอะไรดี
นี่
มาเที่ยว
ยากแต่ทำยากนี่พวกนี้เรารู้จัก พวกนี้ยากพวกนี้ฮะฮะ เขาไปกินจักร้อย ข้างกลาง
อ่าเขาสกินเขาสกิน
กลาง ช่วงที่ไร
ย่างขึ้นขึ้นย่างลง
เราต้องขึ้นกระเช้า
เจ้าเคยไป
อ่านอนคืนหนึ่ง นอนอยู่คืนหนึ่งเขา
นอนวัดนะ
อ่านี่กู
นี่เป็น
จนเปิดตลาดไป
บนตลาดพืช
เที่ยวเลย เที่ยวเออไปเที่ยวเลย รถอันนี้
ไปเที่ยว
มันก็ปาดหินออก
อ่าเอาอันนี้เจียวเลยนะ
พยายาม
โอ้อันนี้คือ
โอ้เจียว
อันนี้สกัดได้นี่เนาะ
ไม่ธรรมดาได้
สกัดเอาอะไรปั่น
แม่สกัดเอา
เกียร์แล้วเห็น
เจเจว่าบุรุษแบบ
แล้วทาสี
ขาด
ลูกอ่าเนี่ย
มันก็เลยคือจังเอาปูนมาแปะเนาะ
อืมอืม
ปูนมันจะแข็ง ปูนน่ะจะได้ แต่ ลูกหมูปลาปลาเขาเดียว
เป็นรองบ้าปูเนาะ
จะอะไร หมูตักนะปี ว่า
รื่นดีเลยเนี่ย
ว่าเอง
รื่นดีแต่กันนุ่ม
ปูนหนาไปปุ่นว่ะ
เนี่ยลัง
เดี๋ยวพอไปทางยานงูนะ
เรื่องไปขาดเนี่ยตอนนี้ จำว่าพญานาคจำว่า
มันเพลงคนลึกขาด
ลังว่ายังอ้อลังว่า ว่าเป็นที่
ต้นลำไยเป็นบ่น่ะ
ว่าเป็นที่
นี่มังค่อยของ
อ๋อเฉพาะแต่มันมีเม็ดมันนะ ในมันเต็ม
สะเนาะสะสะให้มันโป่งแล้วเป็นอันนี้
คือสิแม่นแหละ
เห็นคือจังโป่งนี่มันคือบ่ขี่คอปเตอร์ไปก็เอาพวกเม็ด ผลไม้ไปสะในป่าหมอ้
โอ ยปกติมันก็ขึ้นเองตามธรรมชาติแล้ว
มันก็มีมันมีลำไยในป่า มีบ่ลำไยป่า
มันสูงต้นยืนบ่ได้ ไหนหน่วย
มักสะระ
เออสาระ ต้นสาระ
ป่ะป่ะป่ะค่ำแล้ว
ยังบ่ทันได้เฮ็ดได้อีก บุญ
นัก นักท่องเที่ยวครับ ไปไหวแล้ว กราบลาพระครับ ฮะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ